สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ หลังจากที่รัฐบาลนะครับประกาศเยียวยานะครับ โดยการแจกเงินให้กับกลุ่มอาชีพอิสระผู้พิการนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ก็สามารถรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้นะครับ แต่ก่อนที่จะรับเงินเยียวยานะครับ ต้องทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นจะพลาดรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้ที่พลาดไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หลังจากที่รัฐบาลนะครับประกาศล็อกดาวน์นะครับขั้นสูงสุดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดใน สิบสาม จังหวัดนะครับ โดยรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณเพื่อใช้ในการเยียวยาทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนะครับ และจะเริ่มเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ และผู้ประกอบการนายจ้างในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดได้แก่ กทม ปทุมธานีนะครับ สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม นนทบุรี ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะครับ โดยจะได้รับเงินเยียวยา หนึ่ง เดือนนะครับ ภายในเดือนสิงหาคมนี้จำนวน ห้าพัน บาทนะครับ และนายนันทชัยนะครับ ปัญญาสุรฤทธิ์ โฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับ กระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีสัญชาติไทยนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาเป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาท โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ในพื้นที่สีแดงเข้มใน สิบ จังหวัดแรกได้แก่ กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม นนทบุรี ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลานะครับ จะได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาท ทางบัญชีพร้อมเพย์ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับ ส่วนอีก สาม จังหวัดได้แก่ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะครับ จะได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาท ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ โดยประมาณนะครับ ขณะที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มฟรีแลนซ์และอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ โดยอยู่ใน เก้า กลุ่มกิจการนะครับ ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัด รัฐบาลนะครับจะเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่ง เดือนนะครับ โดยผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ให้รีบไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ซึ่งสามารถสมัครได้หลายช่องทางนะครับ เช่น ทางเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับบิ๊กซีสำนักงานประกันสังคมและธกสนะครับเป็นต้นนะครับ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ โดยจะต้องลงทะเบียนนะครับภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้เท่านั้นนะครับ เพื่อสำนักงานประกันสังคมจะได้ส่งข้อมูลนำเข้าครม.พิจารณาเห็นชอบและจัดสรรเงินเยียวยาให้อีกต่อไปนะครับ กลุ่มผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบ เมื่อลงทะเบียนครบภายในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ แล้วนะครับทางประกันสังคมจะต้องตรวจสอบข้อมูลจึงยังไม่สามารถโอนเงินเยียวยาได้ทันในวันที่ หก สิงหาคมนี้แน่นอนนะครับแต่ก็อาจจะประมาณช่วง สิบห้า สิงหาคมก็ได้นะครับ กลุ่มนี้ไทม์ไลน์ยังไม่ชัดเจนต้องสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวนะครับ ก็สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการหรืออาชีพอิสระในเก้ากิจการนะครับในสิบสามจังหวัดสามารถรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้นะครับแต่ต้องไปลงทะเบียนนะครับสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับก่อนวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้เท่านั้นนะครับ และหลังจากที่สมัครแล้วนะครับ ต้องลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับถ้าหากท่านผ่านได้รับสิทธิ์จะไม่สามารถรับเงิน ห้าพัน บาทนี้ได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลจะโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับในการเยียวยาล่าสุดนะครับในการแจกเงิน ห้าพัน บาทที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วนะครับและหากมีความคืบหน้านะครับก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ